ข้ามไปที่กีฬาอื่นบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับ น้องพิงค์โอ้โหนี่
อ่า ร้อนแรงต่อเนื่องนะ
ต้องบอกว่าขวัญใจของหลายๆคนเลยนะน่ารักมากนะครับ
เออ
น้องพิงค์พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัทธ์นี่คือแชมป์เยาวชนโลกคนล่าสุดใช่ไหม
ใช่แชมป์เยาวชนโลกคนล่าสุดแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผลงานโดดเด่นต่อเนื่องนะครับ
นะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมเธอ ไปแข่งที่มาเลเซีย พร้อมกับนักแบดมินตัน คนอื่นๆของบ้านเราอะนะครับ แล้วก็ได้แชมป์กันมาเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไป นี่คือแบดมินตันระดับซูเปอร์หนึ่งร้อยนะครับ รายการเบอร์กามอส เค แอล Masters ที่มาเลเซียนะครับ กรุงกัวลาลัมเปอร์ เราเข้าชิงถึง สาม ประเภทเลยนะ
อืม
หญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศครับ น้องพิงค์ มือห้าสิบสองของโลก มือห้าของรายการ แชมป์เยาวชนโลกคนล่าสุดก็ มาผ่านเข้าชิงกับคิมจูอึนนะครับ มือหนึ่งร้อยยี่สิบของโลกจากเกาหลีใต้ ก็ชนะไป สองศูนย์ นะ เกมแรกเนี่ย ยี่สิบเอ็ด สิบสอง เกมที่สองเนี่ยเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าตามหลังถึง ห้าต่อสิบเอ็ด นะแต่ว่า
ค่ะ
ไล่มาแล้วเสมอกัน สิบหกต่อสิบหก แล้วสุดท้ายเนี่ยไปชนะดิวส์ ยี่สิบสี่ต่อสิบสอง ก็ชนะไป สอง เกมรวดครับ ใช้เวลา สี่สิบหก นาที ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คว้าแชมป์ระดับเวิลด์ทัวร์แรกในชีวิตได้สำเร็จนะครับ เป็นแชมป์อาชีพรายการที่สี่ของเจ้าตัว แล้วก็ได้รับเงินรางวัล เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ
อืม
หญิงคู่ แชมป์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ลักษิกากาลาหะเกณฑ์นะกับจอมแจมพไทยมาศเหมือนวง
ครับ
คู่มือวางอันดับสามของรายการ คู่มือ สี่สิบเจ็ด ของโลก เอาชนะคู่จากฮ่องกงนะครับ อึ้งวิงหยุงกับลุยล็อกล็อกนะฮะ ซึ่งเป็นเต็งสองของรายการนะ
ค่ะ
แพ้ไปก่อนเกมแรกด้วยครับ สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็กลับมาชนะ ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบหก ใช้เวลาการแข่งขัน ชั่วโมงกับอีกสิบสาม นาทีเลยนะครับ ก็เกณฑ์กับจอมแจมนะครับ ได้แชมป์หญิงคู่ไปแล้วก็ได้เงินรางวัล สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย
อืม
เหรียญสหรัฐ อีกประเภทก็คือคู่ผสมนะครับจอมแจม
ครับ
นี่ลงเล่นทั้งคู่ผสมทั้งหญิงคู่
ก็ <laughs> เขาไม่เหนื่อยเหรอต่อ
ก็ก็เหนื่อยแต่ว่าถ้าหากว่าเข้าเข้าชิงสองประเภทแบบนี้เขาจะเขาจะจับให้สองแมตช์นี้เนี่ยนะฮะทั้งคู่ผสมแล้วก็หญิงคู่เนี่ยอยู่ห่างกันหน่อย
อืม อ่า ห่างกันหน่อย
อย่างเช่น เล่นเป็นคู่ที่หนึ่งกับคู่ที่ห้าอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็อยู่ในวันเดียวกัน
ก็ไม่ได้ อยู่ในวันเดียวกันใช่นะฮะเพื่อให้นักกีฬาได้พักนะ
อ๋อโหแต่บางที
แต่มันก็ต้องมีล้าบ้างแหละนะ
ฮะแต่ แต่มันต้องมีล้าบ้างแหละนะฮะ
แล้วหมดมาเจ็ดสิบกว่านาทีใช่ไหมเออ
ใช่
อืม
อืม
นะอ่ะ ก็จอมแจมมาไทยม่านเหมือนวงก็จับคู่กับโอโม่
ค่ะ
ภัคพลธีรรัตน์สกุลนะครับ คู่มือเจ็ดสองของโลกนะ เจอคู่เต็งหนึ่ง
อืม
จากมาเลเซียนะ ชางเปงสุนกับเชียยี่ชี่นะครับ ก็แพ้ไป หนึ่งต่อสอง เกมนะเก้าต่อยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด แล้วก็ สิบต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะก็ได้รองแชมป์
ฮะ
สามพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐ หนึ่งแสน ประมาณเกือบๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
อืม
อืม
อ่านะครับ
นะฮะ ก็มีหลายคนที่มีแววดีนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องพิงค์พิชามนนะฮะ
อืม
มาดีจริงนะ
ก็น่า ก็จะเป็น นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวเจนใหม่นะครับที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะก้าวขึ้นมาผลัดใบรุ่นพี่หลายๆคนที่เชื่อว่า
อืม
อยู่ในช่วงขาลงแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เพิ่ง
อืม
อืม
คว้าแชมป์เยาวชนไงนี่ไม่ได้เล่นเยาวชนแล้วนะ
ใช่เยาวชนโลก
นี่มาเล่นกับรุ่นรุ่นซีเนียร์
อืม
ประชาชนอะแต่
แล้วนะ
อ่า
ว่าเป็น
ประชาชนแต่ว่ายังเออ
เป็น World Tour ร้อยอยู่นะฮะ
อืม
ไม่ใช่รายการใหญ่มาก
ก็ค่อยๆเก็บเลเวลนะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปจาก
ค่ะ
World Tour ร้อยเป็นสามร้อยแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งพันนะฮะอืมนะฮะ
อืม พันอืมนะค่อยๆไต่เต้าไป
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา